ด่วนที่สุดครับ บรรยากาศโลกกำลังเดือดพล่าน เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดศึกสายฟ้าแลบกับฝรั่งเศส ลั่นประกาศจะเก็บภาษีไวน์และแชมเปญสูงถึง 200%งานนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการค้า แต่มันคือการหักเหลี่ยมเฉือนคมระดับโลก เมื่อสื่อถามถึงการเชิญประธานาธิบดีปูติน เข้าสู่คณะกรรมการเพื่อสันติภาพ หรือ Board of Peace ทรัมป์ตอบอย่างมั่นใจว่า ใช่ เขาได้รับเชิญแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกคือคำพูดที่ตามมาครับ ทรัมป์ระบุว่า ตอนนี้เรากำลังพิจารณากำแพงภาษี 200%สำหรับไวน์จากฝรั่งเศส เพราะประธานาธิบดีมาครงทำในสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เหตุการณ์นี้ปะทุขึ้นในเดือนมกราคม 2026 เมื่อทรัมป์พยายามตั้งคณะกรรมการสันติภาพ เพื่อเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งทั่วโลก รวมถึงประเด็นกาซา แต่มาครงกลับกล้าปฏิเสธคำเชิญนี้ โดยให้เหตุผลว่าคณะกรรมการของทรัมป์ก้าวล่วงอำนาจของ UN และยังตราหน้าพฤติกรรมของสหรัฐว่าเป็นการก้าวร้าวแบบ Neo-Colonial หรือพวกล่าอาณานิคมยุคใหม่นั่นเองครับ นอกจากเรื่องการเมืองแล้ว ทรัมป์ยังฉุนขาดเรื่องที่ฝรั่งเศส เก็บภาษีดิจิทัล 3%กับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Google Amazon และ Meta โดยทรัมป์ลั่นว่า นั่นคือบริษัทที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก และอเมริกาต้องได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม ผมบอกเขาแล้วว่าอย่าทำ แต่เขาไม่ฟัง ดังนั้นเขาต้องเจอดี ก่อนจบการสัมภาษณ์ ทรัมป์ยังทิ้งท้ายด้วยคำพูดสุดเจ็บแสบว่า เดี๋ยวเขาก็จะคลานเข้าร่วมเองนั่นแหละ พร้อมถากถางต่อว่าไม่มีใครต้องการมาครงหรอก เพราะเขากำลังจะพ้นตำแหน่งในเร็วๆนี้แล้ว แถมยังตอกย้ำความมั่นใจสไตล์ทรัมป์ว่าไวน์อเมริกานั้นรสชาติดีกว่าไวน์ฝรั่งเศสเยอะ สงครามการค้าครั้งนี้จะจบลงอย่างไร ฝรั่งเศสจะยอมจำนน หรือยุโรปจะลุกขึ้นสู้ กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวครับ
ทั้งหมดนี้คือรายงานล่าสุดจาก NYD31 รายการแกะข่าวที่พาคุณมองข่าวให้ชัดในทุกมุม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ